หลังจากเดินทางกันมา 6 ชั่วโมงจากกรุงเทพ ตอนนี้พี่เต๋อและทีม SCG V GEN เดินทางมาถึงขอนแก่นเรียบร้อยแล้วทว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อรถที่นั่งมาเกิดปัญหาเครื่องยนต์ขัดข้องไปต่อไม่ได้ทำให้พลพรรค SCG V GEN ต้องเดินทางต่อไปยังหมู่บ้านเป้าหมายด้วยตัวพวกเขาเอง แต่พวกเขาจะไปกันยังไงล่ะเนี่ย
เราต้องไปยืนหน้ารถเนี่ยยังไงก็ต้องจอด
ใช่ไหมคะแล้วเขาไม่จอดอ่ะ
เขาไม่จอดก็คือต้องสละไปคนหนึ่งคนนั้นออกปะล่ะ
แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง เมื่อมีรถอีแตนของชาวบ้านผ่านมาพอดี น้ำใจของคนพื้นที่จึงพาน้องๆเข้าสู่บ้านหัวหนอง เพื่อไปเรียนรู้ปัญหาดินเค็มกันครับ
ลำบากมันเฮ็ดยากแหล้ว มันปลูกหยังมันก็บ่ยั่งแล้วมันเค็มแล้ว ปลูกหยังแล้วมันมีแต่ท่าตาย เฮาหว่านผักหว่านหยังไปจั่งซี้ มันก็ตาย มันเค็มมันขึ้นบ่ได้
ผลกระทบมันก็ถึงขั้นบางคนก็ขายทิ้ง บางคนก็ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่น ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าพื้นดินอย่างนี้จะพลิกพื้นขึ้นมาถึงปัจจุบันนี้
โอ้โห พี่เต๋อและน้องๆถึงกับงงไปเลยครับ เพราะชาวบ้านที่นี่มารอต้อนรับกันอย่างอบอุ่น แถมยังจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญให้ผู้มาเยือนอย่างพวกเขาอีกด้วย
ทั้งเฒ่าแก่พี่น้องวงศาใจหวนหาวยินดีพร้อมกันมาบายศรี สูตรขวัญมือนี้ วัดนี้ข่อยจะเอินเอาขวัญ เอิน ว่ามาเด้อขวัญเอิน
ผ่านการต้อนรับที่แสนอบอุ่นประทับใจ ทีม SCG V GEN ขอนแก่น ก็เดินทางต่อไปยังศูนย์บ่มเพาะเกษตรกร เพื่อการฟื้นฟูที่ดินเค็ม ที่นี่สองปราชญ์ชาวบ้านคือแม่ระเบียบและพ่อประสาน มารออยู่แล้วเพื่อให้ข้อมูลเบื้องต้นแก่ทีม การแก้ปัญหากว้างๆและสภาพชุมชนของหมู่บ้าน นอกจากนี้ยังมีสองพี่ชายใจดีจาก SCG ขอนแก่น คือพี่สามารถทองมาเอง และพี่บ๊อบบี้สาธรโอดประภัย มาเป็นพี่เลี้ยงคอยให้คำปรึกษาและคำแนะนำแก่น้องๆ ตลอดระยะเวลาที่มาทำภารกิจครั้งนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ ลูกของแม่ทุกๆคน รู้ไหมคะว่าคนอีสานดินเค็มรู้ไหมคะดินเค็มมันเป็นไงยกมือขึ้นถ้าใครไม่รู้ เดี๋ยวแม่จะพูดให้ฟัง หน้าหลายๆในตำบลหัวหนองนี่นะคะหน้าหลายๆในเพชรเขาก็บ่ได้เท่าใด ปฏิ อึดอยากแม่ลูก หน้าเฮากับบ่คือหยัง ขันแท้ก็เป็นเกลือ พ่อกับแม่บอกแม่ว่าไหนขายหมด
จริงๆแล้วปัญหาดินเค็มเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับแล้วมันมีผลยังไงบ้างครับ
แต่พอแต่แม่เพิ่นก็บอกว่ามันเป็นเกลือที่ไหลออกจากโรงน้ำแข็งไหลลาไปเพราะว่าความรู้ว่ามี
มีหนทางที่จะแบบสู้ต่อไปหรือเปล่าหรือว่าต้องขายอย่างเดียว
ปี5152อาจารย์เฉลิมพลเขามา แล้วก็ หัวหน้าสามารถ SCG ก็เขามาอีกผมสิพาปรับปรุงดินเข้มจังสั่นจังสี่เฮ็ดแบบนี้ดินสิเศร้าเข้มหัวน้องสิได้เขา ไปเฮ็ดแบบนี้แบบถือกันไปมากคนก็ให้ความรู้มาเรื่อยๆอาจารย์ก็มาสอนเรื่อยหัวหน้าก็มาเรื่อยๆพวกฉันก็ได้เริ่มเฮ็ด
ไอ้ปุ๋ยหมักที่ไว้ทำแก้ดินเค็มเนี่ยครับมันใช้อะไรบ้าง
หนึ่งก็คือห้ำหนึ่งส่วน แล้วก็มูลสัตว์ขี้งัวนี่เขาก็ใส่แก่สอง แกบสาม หนึ่งสองสามแล้วก็กากน้ำตาล
เป็นสูตร1 2 3
กากน้ำตาลแล้วคือจะทำให้พื้นที่ตรงนั้นมันก็ปรับให้มันไม่เค็ม
จ้ะ เขาต้องปรับ เพราะว่ามันได้เค็มเขาต้องดูแลตัวนั้น
ทุกคำถามที่นำมาซึ่งคำตอบจากปราชญ์ชาวบ้านทำให้เราได้เห็นถึงความตั้งใจของน้องๆครับ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าความรู้เบื้องต้นที่ได้นั้นจะเพียงพอหรือเปล่า
ให้ไปถามพี่น้องเขาว่าแม่หน้าแม่ดินเข้มบ่ ไปถามมึงเด้อแม่เสียจังไรแม่สิดูแลแม่สิปรับปรุงดินเข้มบ่ให้ไปถามเอาเดี๋ยวเพิ่นสิตอบ
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทานข้าวยังแม่ หิวพอดีเลยแม่ผม
และเพื่อให้เข้าใจปัญหานี้มากยิ่งขึ้น น้องๆ SCG V GEN จึงลงพื้นที่สอบถามชาวบ้านในชุมชน ถึงผลกระทบที่เกิดจากปัญหาดินเค็มครับ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
คือจะมีต้นข้าวเราเนี้ยจะมีพวกหญ้าพวกอะไรเงี้ย ตรงที่ไม่เค็มเนี้ยมันก็จะหญ้าขึ้นเต็ม แต่พอตรงที่เป็นดินเค็มไม่มีหญ้าเลย
คือทำอะไรไม่ได้เลย
ขนาดหญ้ายังไม่ขึ้นไม่ขึ้นค่ะ
คือทำนาก็ข้าวก็ไม่ได้ผลเต็มที่เพราะดินเสีย
ช่วงแรกๆมีท้อบ้างไหมครับตอน
ก็ท้อเหมือนกันเลยค่ะ บางคนเขาก็ไปรับจ้างที่อื่นมั่งไปทำอาชีพอย่างอื่นคือไปรับจ้างทางกรุงเทพอะเนาะ
เกิดมาเห็นดินเค็มเลยเลย
เกิดมาปุ๊บเป็นอยู่แล้ว
เป็นแต่พ่อแต่แม่มาเลย
โดยวิธีตามที่เราแก้เราก็ไม่รู้จะแก้ไงเราก็ทำเกษตรกรรมของเราไปเรื่อย
ใช่ตอนมันเค็มน่ะ แม้แต่คะนาก็ยังไม่เหลือ
จริงๆแล้วมันเป็นปัญหาที่ใหญ่มากแล้วมันส่งผลกระทบระยะยาว มันไม่ใช่แค่เพียงว่าคนสองคน มันสามารถส่งผลกระทบทั้งตำบลทั้งจังหวัดทั้งหมู่บ้านเนี่ยครับ
อร่อยไหมพี่
โอ้โหอร่อยมากเลย
เพลินเลยเนี่ย ยังว่าผมอยู่เลย
ปากมันเลยไหมเนี่ย
หลังจากซึมซับและรับรู้ปัญหาดินเค็มแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาของการทำอาหารมื้อแรกที่พวกน้องๆขอลงมือทำเองรวมกับชาวบ้านหัวหนอง
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปทานข้าวกันแล้วก็จะ ไปคุยปรึกษาหารือกันเรื่องถึงข้อมูลที่เราเพิ่งแบบ ได้ไปสืบทราบกันมาครับแต่ว่าทีนี้โอ้เขาใจดีมากทำกับข้าวมาให้เราเยอะมากเดี๋ยวเราไปทานตรง
ไว้วันหน้าก็ได้ครับ
ไปครับผม อะไรครับเนี่ย
ต้มยำน่าอร่อยด้วย ต้มยำน่าอร่อย
โอ้โหกำลังอ้วนเลย โอ้โห
น่ารักอ่ะ
ขามันดี
ครับแหมสี่ทิศเลย
ขามันดีขึ้นแล้ว
ครับ โอ้โหท้องเต่ง ชิมน้ำแล้วกันนะครับ
พอกลับบ้านไปแล้วเห็นตัวอื่นก็จะ นึกถึงบ้านหัวหนอง
ให้พี่สมานมาชิมให้ดูเลย
อ้าว
เอาละครับ มื้อแรกน้องๆ SCG V GEN ก็โดนต้อนรับด้วยต้มอึ่งเลยครับ
ที่ลูกได้ลงไปในชุมชนบ้านแม่นี่แม่นบ่ได้รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิตของชาวบ้านเขาเนี่ย การเปลี่ยนแปลงดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแม่นบ่ เรียนบ่ลูกสนใจบ่ที่สิเรียนรู้ตัวนี้
สนใจ
สนใจไหมคะ
สนใจมากครับ
ขันสนใจคือมืออื่น ก็สิได้ลงพื้นที่ ไปดูอ่ะที่มัน ที่ดินมันเข้มสำใดบ่เข้มสำใดกับอาจารย์เพิ่นให้ไปเก็บข้อมูลเลยไปเก็บ สิ่งใดที่มันสำคัญน่ะให้หมดลูกนี่เก็บเอาให้ไปเบิ้งแล้วอาจารย์เฉลิมเพิ่นบนสิพาไปเบิ้ง สิลงพื้นที่มืออื่น
ยังไงก็ตามครับผมจะพยายามให้ดีที่สุดให้ซึมซับมากที่สุดเท่าที่เราพอจะไปถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้ครับ อาจจะ ไม่ 100% แต่อย่างน้อยก็คือวิธีการอะไรทุกอย่างมันต้องถูกต้องครับเพราะฉะนั้นผมจะพยายามเรียนรู้ให้ได้มากที่สุด